สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาสถานที่ พ่อขุนผาเมืองที่หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์มาท่องเที่ยวแนวประวัติศาสตร์กัน ผมก็พอมี หาเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาที่พอไปอ่านเจอพอไปฟังมา พ่อขุนศรีอินทราชิตไม่ใช่กษัตริย์องค์แรกของไทยนะครับ จากจารึกหลักที่1ที่เขียนไว้ว่า พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง ตูพี่น้องท้องเดียว5คน ผู้ชาย3ผู้หญิง2พี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่อย่างเล็ก ซึ่งจารึกหลักที่1มันเขียนไว้อย่างนี้ก็คือจบเลย แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่า แล้วก่อนที่ ยุคพระร่วงเนี่ย ครองสุโขทัย มีใครอีกไหมที่ครองยุคสุโขทัย ซึ่งโชคดีมากเราไปเจอจารึกหลักที่2จารึกวัดศรีชุม เขียนไว้ว่า พระมหาเถรศรีสัทธาราชจุฬามุนี ศรี รัตนลงกาทีปมหาสามีเป็นเจ้า อันนี้น่าจะเป็นชื่อตำแหน่ง ไม่ใช่ราชวงศ์ พระร่วงราชวงศ์เดียวแต่ยังมีราชวงศ์อื่นๆด้วย ซึ่ง จารึกหลักที่2เนี่ย มันเป็นยุคต้นสุโขทัย ซึ่งหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนจารึกหลักที่1ด้วยซ้ำ แล้ว จารึกหลักที่2บรรทัดที่8เขียนว่า พระมหาเถรศรีสัทธาราชจุฬามุนี เกิดในนครสลวงสองแคว ปู่ชื่อพญาศรีนาวนำถุมเป็นขุนเป็นพ่อ เสวยราชในนครสองอัน อันหนึ่งชื่อนครสุโขทัย อันหนึ่งชื่อนครศรีเสชนาลัย ประดิษฐานพระศรีรัตนมหาธาตุใกล้ฝั่งแม่น้ำในนครสุโขทัยนั้น แล้วยังไม่หมดแค่นั้น เราไปดูจารึกหลักที่2หน้า1บรรทัดที่17ที่เขียนไว้ว่าพ่อขุนนำถุม ต่อหัวช้างด้วยอีแดงเพลิง ได้เมืองแก่พ่อขุนนำถุม พ่อขุนนำถุมใส่อีแดงเพลิงประมาณเท่าบาทเวนเมืองแหนเมืองสุโขทัย เมืองแหงก็คือเมืองตากสมัยโบราณ แล้ว พ่อขุนนำถุมชนช้างกับอีแดงเพลิง ได้เมืองสุโขทัยเมืองแหงมา ให้ของมีค่าอีแดงเพลิงก็คือทรัพย์สินทอง1บาท ซึ่งเราก็มองได้ว่า อีแดงเพลิง คือกลุ่มมอญขแมเคยปกครองสุโขทัยกับแหงมาก่อน แล้วพ่อขุนศรีนานำถุมชนช้างชนะก็เลยได้เมืองสุโขทัยกับเมืองแหงมา แล้วหลังจากนั้นเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมปกครองเมืองได้มาสักระยะก็สวรรคตไป เมื่อข่าวการสวรรคตรู้ถึงหัวเมืองต่างๆ ก็เกิดแผ่นดินสุโขทัยลุกเป็นไฟ เมื่อขอมสบาดโขนลำโพงเนี่ย บุกมาตีบุกมายึดสุโขทัย ขอมสบาดเนี่ย คือชื่อคน ส่วนโขนลำโพงเป็นตำแหน่งเจ้าเมือง จากนั้น จารึกวัดศรีชุมก็หันไปเล่าเรื่องของพ่อขุนผาเมือง พระราชโอรส ของศรีนาวนำถุม กับพระสหายพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาว ซึ่งก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเจ้าเมืองบางยางคือที่ไหนกันแน่ ถึงแม้ทั้งสองพระองค์จะเป็นพระสหายที่สนิทกัน แต่ฐานะไม่เท่ากัน โดยพ่อขุนกลางเมือง พ่อขุนผาเมืองมีฐานะสูงกว่า จะได้เห็นได้จากพระนามเดิมจารึกหลักสองว่า กำมอนเตงอันผาเมือง ภาษาเขมรจะแปลว่าผู้เป็นใหญ่ แถมยังได้รับของสำคัญจากผีฟ้า ศรีธรปุระ คือกษัตริย์เขมรที่สวรรคตไปแล้ว แล้วศรี โสธรปุระเนี่ยก็เป็นชื่อเมืองนคร ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในสมัยนั้นก็จะมีให้พระธิดาไปอยู่กับเจ้าเมืองต่างๆ สิ่งที่พญาผาเมืองได้รับพระราชทานจากผีฟ้าศรีโสธรธรปุระก็คือ 1. พระขันชัยศรี 2. นามสถาปนา ศรีอินทรปตินทราทิต 3. นางสุขมหาเทวีเจ้า พระราชธิดาของผีฟ้า โสธรธรปุระ หลังจากนั้นพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกังหาว วางยุทธศาสตร์ร่วมกัน จนสามารถตียึดเมืองสุโขทัยกับศรีสัชนาลัยคืนมาจากขอมสบาดโขนลำโพงได้สำเร็จ ซึ่งในจารึกเขียนไว้ว่าตีเมืองมากกว่า1ครั้ง พอตีเมืองกลับมาได้ปุ๊บ ก็ตัดสินใจยกเมืองสุโขทัยให้กับพ่อขุนบางกังหาวเลย โดยในการทำพิธีราชาภิเษก ให้พ่อขุนบางกลางหาวในครั้งนี้ พ่อขุนผาเมือง ได้ยกพระขันชัยศรี แล้วก็นามสถาปนาศรีอินทรปตินทราทิต ให้กับพ่อขุนบางกลางหาว คราวนี้เรามาสรุปนะครับว่าใครเคยครองเมืองสุโขทัยมาบ้าง ได้แก่ อีแดงเพลิง คือมอญคแม 2. พ่อขุนศรีนานำถุม 3. ขอนสบาดโขนลำโพง 4. พ่อขุนศรีอินทราทิต ก็คือราชวงศ์พระร่วง สืบราชสมบัติต่อกันมา ด้วยเหตุนี้พ่อขุนศรีอินทราทิตจึงไม่ใช่ ปฐมกษัตริย์องค์แรกของสุโขทัย เรื่องราวทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ